พนักงานซอยครับ แบบหนาเลยเนาะ ตักโดนเติบอยู่เด้นี่เพื่อสิแล้วนี่ ฝายราษีครับ ตักผักออกจากหน้าฝาย หลายแห่งเนาะแบบหนาเลยวะ หูขนาดไม่โคกกดยังมันยัง <laughs> ยังบ่อยากลงอ่ะ แบบหนาอะ